สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็อยู่กับพี่โนบิตะคุงในวันเสาร์ที่ 17 มกราคม พศ 2569 นะครับ ก็ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับ พี่โนบิตะคุงก็ฝากพวกเรา กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์ซื้อ Super Thanks เป็น กำลังใจให้พี่โนบิตะได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้รายได้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะ แต่ก็ยังช้าอยู่ นะครับ วันนี้พี่โนบิตะมีโอกาสไปท็อปมาร์เก็ตเองนะ ไปดู มาม่าญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูแต่ว่าเสียดายครับมันไม่มี มันมีแต่มาม่าเกาหลีครับ ราเมงเกาหลีทั้งนั้นเลย ทำไมต้องมีแต่เกาหลีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หรือว่าพี่โนบิตะวาสนาไม่ถึงจะต้องซื้อผ่านออนไลน์เนี่ย ซื้อผ่าน Lazada ผ่าน Shopee นะครับ ก็เพื่อนๆซื้ออยู่ที่ไหนก็แจ้งเข้ามาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ มาม่าญี่ปุ่นเนี่ย พี่โนบิตะจะได้ไปซื้อมาทานบ้างนะครับ แต่ว่าพี่โนบิตะซื้อมาในราคา 50 บาท ซื้อมา 1 แถม 1 นะครับ เอาให้น้องชายไป 1 ซองแล้วนะครับ แต่ว่าอีกซองหนึ่งของพี่โนบิตะเองนะครับ หน้าตาก็จะ ประมาณนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Harim บุนซอสราเมงคาโบนาร่านะครับ เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพร้อม ซอสเครื่องปรุงรสรสคาโบนาร่าแบบแห้งนะครับยี่ห้อนี้เลยนะ ไม่ใช่ Samyang นะครับ แต่ว่าผลิตอยู่ที่เดียวกันกับ Samyang เลย นะครับ พอดีว่าเขาจัดโปรโมชั่นนะราคา 50 บาทแถม 1 ห่อ พี่โนบิตะคุงก็เลยได้ไปซื้อมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับว่ามันจะอร่อยกว่า Samyang หรือไม่อย่างไรครับ วิธีทำมันก็เหมือน Samyang ทุกอย่างเลยนะ เพียงแต่ว่ามันต่างยี่ห้อแค่นั้นเองนะครับ เพื่อนๆอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มไหมครับ ถ้าอยากให้ทำแจ้งมาได้นะ วันเสาร์จะไปถ่ายให้นะครับ แต่ว่าต่างจังหวัดยังไม่ไปนะ เพราะว่าช่วงนี้ติดทำงานอยู่นะครับ พอดีว่าพี่โนบิตะหยุดแค่วันเสาร์วันเดียว ก็น่าเสียดายอยู่ทำไมไม่หยุดให้2 วันไปเลย นะครับ ก็ไม่เข้าใจของเขานะครับ คือปกติแล้วเนี่ย เราก็ต้องหยุดเสาร์อาทิตย์พักผ่อนอยู่บ้าน แต่นี่หยุดวันอาทิตย์วันเดียว หยุดวันเสาร์วันเดียวนะครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เว้นแต่ว่ามีวันหยุดประจำปีนะครับ ตอนนี้พี่โนบิตะปวดแขนข้างขวามากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ปวดตุ๊บๆเลยเนี่ย ก็ไม่รู้เป็นที่อะไร กระดูกพรุนบ่ ยิ่งอายุเยอะยิ่งมีแต่แนวเป็น นะครับ พี่โนบิตะก็กำลังว่าจะเก็บเงินไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่ครับ เพราะว่าเดือนที่แล้วหมดไป 2,000 บาทครับ ซื้อแท็บเล็ตไป1เครื่อง นะ ได้แท็บเล็ตมาใช้ แต่ว่าวันนี้ก็เอาไปให้เขาเช็คอาการครับ เล่นอยู่ดีๆก็ดับนะ ไม่รู้ว่าจะซ่อมหมดเท่าไหร่ด้วยนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ดับ เป็น Samsung Galaxy Tab S5e นะ ที่ซื้อมาใช้นะครับ ช่วงนี้พี่โนบิตะก็เหนื่อยมากเหมือนกันครับ เหนื่อยกับงานเนาะ ก็อยากพักผ่อนหย่อนใจบ้างสัก2วันก็ไม่ได้ นะครับ ถ้าพักผ่อน2วันติดต่อกันเนี่ยเขาให้ออกแน่นอน นะครับ แต่ว่าเว้นแต่วันหยุด ประจำปีว่าเขาจะให้หยุดโดนวันอะไรนะครับ ก็แล้วแต่กำหนดของฝ่ายบุคคลเขา อันนี้พี่โนบิตะคุงก็ไม่แน่ใจนะครับ พี่โนบิตะเองก็ ทำงานมานี่ปีกว่าแล้วครับ ปีหนึ่งแล้ว ก็ปีนี้ปีที่1นะครับ อ๋อ ปีนี้ปีที่2แล้วนะครับ เข้าปีที่2แล้ว 2 ปีแล้วนะ เป้าหมายของพี่โนบิตะคืออยากไปเที่ยวญี่ปุ่นครับ แต่ว่าบ้านจัดสรรนี่จะต้องผ่อนแล้วแหละนะ หาเงินผ่อนบ้านด้วยครับ ก็น่าจะหางานที่เงินเดือนเยอะๆกว่านี้ นะครับ มา ผ่อนบ้านนะ โอเค เดี๋ยวไปดูมาม่ากัน เนี่ยครับ หน้าตาเส้นก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันครับ ผงคาโบนาร่านะครับ นี่ ตบท้ายด้วยซอสครับ แบบนี้เลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคนให้เข้ากันเลยนะครับ ว่ามันจะอร่อยไหม มาครับ คนกันเลยครับ ดูน่าทานมากครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับ Samyang เลยครับ แต่ว่าความหวานยังไม่ได้รู้เลย อ่ะ ชิมดูครับ อุ้ย ชิมดูนะครับว่าอร่อยไหม โอ้ เส้นยาวมากครับ อร่อยครับ อร่อยมากครับรสนี้ ไม่รู้ว่า Harim เขาทำออกมากี่รสนะครับ เพื่อนๆรู้บอกหน่อยนะครับ ถ้าเพิ่มท็อปปิ้งนะครับ เพิ่มฮอทดอกเพิ่มสาหร่ายเข้าไปเนี่ยแซ่บแน่นอน ลองเพิ่มดูนะครับ อันนี้ไม่เพิ่มครับ อันนี้กินเดิมๆเลย เผ็ดนิดนึงครับ เพราะว่ามันเป็นรสคาโบนาร่านะครับ ก็นึกว่ามีของญี่ปุ่นครับ มีแต่เกาหลีเต็มทั้ง ชั้นเลย โอเคครับ อร่อยครับ ลองซื้อมาทานดูนะครับ ขอบคุณครับ